นี้ได้ใช่ไหมครับ ว่า มันต่อจากโบคราวที่แล้วพี่พูดทิ้งท้ายความเดิมคราวที่แล้วก่อนจะได้นึกออก พี่พูดว่า เอ่อ ไอ้ค่า ไอ อี ของโบมันบอกได้ว่าถ้า ไอ อี มากแปลว่าดึงยาก ดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมยาก ถ้า ไอ อี น้อยแปลว่าดึงง่าย ถ้าดึงยากแปลว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดอ่ะมันอยู่ใกล้นิวเคลียส ใช่ไหมแปลว่าอะตอมเล็ก แต่ถ้าดึงง่ายแปลว่าอิเล็กตรอนตัวนอกสุดมันอยู่ห่างจากนิวเคลียส ก็จะแปลว่าอะตอมใหญ่ เขาก็เลยประมาณค่ารัศมีอะตอมได้มันเป็นแนวโน้มแบบนี้ แต่เรื่องแนวโน้ม เอ่ออะตอไอไออะตอม atomic size เนี่ย มันจะอยู่ในเรื่องตารางธาตุอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเน้นอีกทีหนึ่ง ทีนี้ จุดอ่อนของอะตอมของโบเนี่ยครับ ซึ่งมี ซึ่งมีปัญหาทำให้ชโรดิงเงอร์เนี่ย ต้องเสนอแบบจำลองอะตอมแบบต่อเนื่องออกมาเนี่ย เรียกว่าแบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอก เขาใช้ความรู้เรื่องกลศาสตร์ควอนตัมนะ คือ ข้อบกพร่องของโบคือเขาใช้ไฮโดรเจนอะตอมในการสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมา ไฮโดรเจนมีกี่อิเล็กตรอนครับ ไฮโดรเจนมีกี่อิเล็กตรอน ไฮโดรเจนมีกี่อิเล็กตรอน อยู่หมู่หนึ่งคาบหนึ่งเอ้ย ไม่ได้อยู่หมู่หนึ่งแต่อยู่คาบหนึ่งเลย นะ ไม่มีหมู่ลง ไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนเดียว ฉะนั้นแบบจำลองอะตอมของโบเนี่ยก็เป็นแบบจำลองอะตอมที่มาจากธาตุที่มี อิเล็กตรอนแค่ตัวเดียว ทีนี้ธาตุในโลกนี้มันมีตั้งเยอะตั้งแยะ มันมีอิเล็กตรอนได้มากกว่าหนึ่งตัวถูกไหมครับ ปรากฏว่าแบบจำลองอะตอมของโบเนี่ยอธิบายได้ดีได้เฉพาะไฮโดรเจนอะตอมที่มีอิเล็กตรอนเดียว พอไปอธิบายอะตอมอื่นที่มีอิเล็กตรอนมากกว่าหนึ่งอะอิเล็กตรอนเนี่ย เริ่มมีข้อ ที่ตอบคำถามไม่ได้ เนาะ คนนี้ก็เลยมาเสนอแบบจำลองอะตอมแบบใหม่ขึ้นมาครับ จริงๆนะลึกค่อนข้างลึกนะ มันจะไปเรียนตรงมหาวิทยาลัยที่ลึกๆนะครับ ตอนนี้เรารู้แค่คร่าวๆคือ เขาเสนอแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกครับ นี่คือรูปร่างกลุ่มหมอกต่างๆนะครับ อาจจะดูโอ้โหอะไรเนี่ย เยอะไปหมดเลยนะครับ พี่จะแบ่งแยกให้ฟัง เรายังจำได้อยู่ใช่ไหมที่โบบอกว่า ชั้นที่หนึ่งอ่ะ n เท่ากับหนึ่งอะครับ มีอิเล็กตรอนอยู่ได้กี่ตัว สองใช่ป่ะ ที่เป็นสอง แปด สิบแปด สามสิบสองใช่ไหมครับ ชั้นที่สอง ก็จะมีอิเล็กตรอนได้แปดตัว ชั้นที่สามก็จะมีอิเล็กตรอนได้ สิบแปดตัว แต่มานั่งดูปุ๊บนะ เอ๊ะ มันดูไม่ make sense จริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้ครับ มันคล้ายๆอย่างนี้คืออย่างนี้ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะมี อิเล็กตรอนอยู่ในบริเวณ ที่เรียกว่า S ซึ่งเขาตั้งชื่อ ชื่อว่า orbital orbital คืออะไร เป็นศัพท์ใหม่สำหรับเธอในวันนี้ orbital ก็เปรียบเสมือนเธอนึกภาพอิเล็กตรอนเหมือนคนนะ orbital เหมือนบ้านอะ ที่อยู่ของคนก็คือบ้านถูกไหมที่อยู่ของอิเล็กตรอนเรียกว่า orbital อีก orbital หนึ่งอยู่ได้สองตัว งั้นอันนี้ก็เหมือนกับบ้านที่ชื่อว่าบ้าน S บ้าน S ก็มีอิเล็กตรอนอยู่ได้สองตัวนะ พอขึ้นมาชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็จะมีบ้านเพิ่มขึ้นมาอีกคือบ้าน P แต่ ไม่ได้เป็นแต่บ้าน P บ้านที่สองก็มีบ้าน S ด้วย เพื่อง่ายคือบ้านที่สอง ชั้นที่สองจะมีตั้งแต่บ้าน S และบ้าน P เพิ่มขึ้นมา อีกอีกสามหลัง พอขึ้นไปชั้นที่สามก็จะมีบ้าน S บ้าน P สามหลัง แล้วเพิ่มบ้าน D มาอีกห้าหลัง อิเล็กตรอนมันก็จะเพิ่มจำนวนไปตามบ้านที่ที่มีถูกไหมครับ พอขึ้นมาชั้นที่สี่ก็จะมีบ้าน S บ้าน P บ้าน D บ้าน F รูปร่างหน้าตาแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันแบ่งไปตามชื่อ ที่เราต้องรู้ก็คือบ้าน S จะเป็น sphere เป็นทรงกลม บ้าน P จะเป็นดัมเบล ดัมเบลลักษณะดัมเบลคือเป็นตุ่มๆสองฝั่งเหมือนกันอ่ะนะครับ อันนี้ก็เรียกเป็น P X P เธอสังเกตนะว่าแกนไหนเป็นแกนที่สมมาตรของของออร์บิทัลนั้น อย่างเงี้ย แกน x เป็นแกนที่ทะลุใช่ไหมครับ ก็เรียกว่า พี เอ็กซ์ อันนี้ z เป็นแกนทะลุก็เรียกว่า พี แซด นะหรือ พี ซี อันนี้ y เป็นแกนทะลุก็เรียกว่า พี วาย นะครับ ส่วน d ก็จะมีห้าอันนะครับจำยากนิดนึงนะ คิดว่าก็ต้องพูดอธิบายละเอียดนิดนึง เพราะว่ามันเคยออกข้อสอบ อันนี้นะครับ เธอสังเกตออร์บิทัลเนี้ย แกนที่เสียบทะลุคือแกน y กับแกน x ใช่ไหมดูออกไหมแกน y เสียบทะลุ แกน x เสียบทะลุเนี่ย เราจะเรียกออร์บิทัลนี้ว่า d x square y square มองเห็นไหมออร์บิทัลที่มีแกน x แกน y เสียบทะลุเราเรียกว่าอันไม่มีที่เขียนนะ อันนี้การเขียนตรงนี้ d x square y square นะ ออร์บิทัลนี้ดูออกไหมเนี่ย ดูจากรูปนี้ดูออกไหมว่าสี่ออร์บิทัลสี่กลมๆเนี้ยเรียกว่าออร์บิทัลเนี้ยอยู่ในระนาบของอะไรครับ ระนาบของอะไรดูออกไหมเข้าใจคำว่าระนาบไหม plane อะอ่ะสมมติพี่บอกว่า ดูจอนี้ดีๆนะครับ เธอดูจอที่พี่มองดีๆนะ พี่บอกว่าเนี่ย ตรงนี้แกนอันนี้คือแกน y ตรงนี้คือแกน x นี่แกน y นะ นี่แกน x นะครับ จอทั้งจอเนี้ย คือระนาบของ x y เข้าใจยัง ทีนี้ ไอ้สี่เหลี่ยมสี่อันเนี้ย มันอยู่ในระนาบของ z x เคยเห็นไหม z กับ x ระนาบ z x ก็คือระนาบที่ที่ที่อยู่ของสี่สี่วงกลมเนี้ย เราจึงเรียกออร์บิทัลนี้ว่า d x z พูดง่ายๆคือเราเราเรียกชื่อออร์บิทัลตามระนาบที่ที่มันอยู่ อันนี้แกน z เป็นตัวเสียบทะลุใช่ไหมครับ เราก็เรียกว่า d z กำลังสอง d z square ดูรูปนี้บ้าง ออร์บิทัลทั้งสี่อยู่ในระนาบอะไรครับ เริ่มดูออกยัง ระนาบอะไรดูออกไหมสี่อันนี้อยู่ในระนาบอะไรครับ อย่างเงี้ย ระนาบ y z งั้นก็เรียกว่า d y z อันนี้ล่ะ ออร์บิทัลทั้งสี่ในระนาบอะไรครับ อยู่ในระนาบ x y เห็นไหม คือ x กับ y เป็นระนาบที่ตัดออร์บิทัลนี้ครึ่งหนึ่งพอดี ก็เรียกว่า d x y ดูรู้รู้รู้วิธีเรียกยังครับว่าเราเรียก d orbital ตามอะไรครับ ตามระนาบ ถ้าเป็นออร์บิทัลที่ไม่มีแกนเสียบ สังเกตจะมีอันนี้ อันนี้ อันเนี้ยสามออร์บิทัลที่พี่จิ้มจิ้มเนี่ยครับ เป็นออร์บิทัลที่ไม่ถูกแกนใดเสียบเลย เป็นออร์บิทัลที่อยู่ระหว่างแกน ออร์บิทัลที่อยู่ระหว่างแกนเราเรียกชื่อตามระนาบของมัน ส่วนออร์บิทัลที่อยู่บนแกนมีตัวแกนมาเสียบ เราจะเรียกชื่อออร์บิทัลตามแกนที่เสียบมัน งงไหมครับ มันเป็นภาพสามมิติ เธอเห็นแล้วเธองงไหม งงไหมเอ่ย ทุกคนงงไหม เอาจริงนึกภาพตามทันไหมครับ ทันปะ จริงอะ งั้นพี่ test นะ งั้นทุกคนจินตนาการ พี่จะยอมเอาตัวเองเนี่ยเป็นหุ่นเลยนะ ถ้าพี่บอกว่า ทุกคนทำเธอเธอลองไปยืนหน้ากระจกนะ แล้วเธอกางแขนออกนะ อย่างเงี้ย ถ้าพี่บอกว่าแขนแขนข้างเนี้ย แขนข้างซ้ายของพี่เนี่ย เป็นแกนอะไรครับ x ตัวพี่เป็นแกน y แล้วถ้าพี่ยื่นมือออกไปอีก Z ใช่ไหมครับ มันไม่มีไมค์ลอย อ่ะ เป็นแกน Z อย่างนี้นะ ได้ยินนะครับ ทีนี้ ถ้า ออร์บิทัลไอ้ตัวไอ้วงกลมสีฟ้าเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงมือพี่เนี่ยตรงเนี้ย เราเรียกว่าออร์บิทัลนี้อยู่บนระนาบของอะไรครับ X Z ออร์บิทัลอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงในระนาบ x z ไง แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้ แปลว่าออร์บิทัลนั้นเรียกว่าออร์บิทัลที่อยู่ในระนาบของอะไร X Y ใช่ป่ะ แต่ถ้า ถ้าออร์บิทัลที่อยู่ในระนาบ อะไรอะ Y Z ต้องอยู่ตรงไหน ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหม เข้าใจยัง ไอ้กลมๆเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเราก็ดูว่าระนาบมันคืออะไร เราก็เรียกชื่อตามนั้น โอเคไหมครับ เออ ส่วน F เนี่ยไม่ต้องไปดูกับมัน เพราะเธอคงไม่ได้เรียนหรอก ถึงปริญญาโทยังไม่มีเลย นะครับ มันเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งเกินไปนะครับ จริงๆ d orbital ก็เคยออกข้อสอบ N มาแค่ครั้งเดียว เอ้ย ออกข้อสอบ แพท มาแค่ครั้งเดียวเองนะ เป็นอันต่อไป เขาได้เขียนอย่างนี้ครับเธอนึกภาพนะครับชั้นที่หนึ่งมีแค่ S ชั้นที่สองมี สอง S กับ สอง P ชั้นที่สาม สาม S สาม P สาม D ถูกไหม ทีนี้พี่ถามก่อน เธอจำได้ยังว่า อะไรมีกี่ออร์บิทัล S จะมีหนึ่งออร์บิทัลถูกไหม P จะมีอยู่สามออร์บิทัลเป็นสามบ้านถูกไหม P X P Y P Z D จะมีอยู่ห้าออร์บิทัลใช่ไหมครับเนี่ยเธอนึกภาพออกนะครับออร์บิทัลนี่อยู่ได้สองอิเล็กตรอนนะครับ นี่คือหลักการการบรรจุอิเล็กตรอนลงไปในออร์บิทัลเขาเรียกว่าหลักของ Aufbau Aufbau Principle เขาจะบรรจุลงในหนึ่งพลังงานที่ต่ำก่อน ค่อยๆไล่ไปสูงขึ้นแต่ในบางครั้งเนี่ยเธอสังเกตตรงนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามไม่มีปัญหาพอเริ่มชั้นสี่ปุ๊บบรรจุ สาม พี แล้วมาบรรจุ สี่ เอส แล้วถึงจะไปบรรจุ สาม ดี ใหม่อีกทีหนึ่งตามลูกศรเนี้ย เกิดการเหลื่อมล้ำ สังเกตว่านี้มันมีลักษณะเป็นอย่างนี้ มันจึงเป็นที่มาว่าสอง แปด สิบแปด สาม สอง สิบแปด แปด สองคือมันเวลาเราจัดเรียงมันจะค่อยๆค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงใช่ไหมครับตรงกลางมากสุดเพราะตรงนี้ไง มันมาเติมตรงนี้ก่อนที่จะเติมตรงนี้ เอ้ยมันมาเติมข้างหลังก่อนเติมตรงกลางตรงกลางอะไรถูกพอกพูนหลังสุดมาเลย ค่าการจัดเรียงสังเกตนะยกตัวอย่างเช่นสอง แปด สิบแปด สาม สอง สิบแปด แปด สองเนี้ยสังเกตค่ามันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆลง ลักษณะตรงเนี้ยมันเหมือนลักษณะตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือที่มาว่าทำไมค่าเวลาจัดเรียงแล้วมันค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเพราะเวลาจัดเรียงตรงเนี้ย มัน มันเป็นอย่างนี้ครับมันเติมมันเติมตามลูกศรเนี่ย ถามว่าวิธีรูปนี้เธอจำยังไงจริงๆเธอไม่ต้องดูรูปนี้เธอก็เขียนเองได้เขียนง่ายไหมเดี๋ยวพี่เขียนให้ดู จดก่อนนะครับหลักการของ Aufbau ก็คือ ฟังอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยจดทีเดียวนะหลักการของ Aufbau คือบรรจุอิเล็กตรอนตามแผนภาพนี้ถามว่าอ้าวแล้ว ถ้าเราไม่มีรูปนี้ วาดเองได้ไหมวาดได้นะครับอันนี้มึงไปดู วิธีวาดคือเขียนหนึ่ง S สอง S สอง P สาม S สาม P สาม D สามเอ้ยสี่ดิ สี่ S สี่ P สี่ D สี่ F เขียนให้ตรงๆกันนะครับ ห้า S ห้า P ห้า D หก S หก P อย่างเงี้ยแล้วเธอก็เนี่ยเฉียงเฉียงมาอย่างเงี้ย เธอดูนะดูดูตามนะครับสังเกตเธอเฉียงมาเจออะไรก็ตามนั้นเลยเห็นไหม เนี่ย เจออะไรก่อนก็ตามนั้น เนี่ยครับเห็นว่าแผนภาพของ Aufbau เนี่ย ไม่ต้องจำเธอแค่เขียนเป็นให้มันตรงเป็นคอลัมน์ตรงบรรทัดแล้วเธอลากเส้นเฉียงมันจะเป็นลำดับที่เป๊ะของมันเองเลย นะเหมือนรูปเมื่อกี้นะครับทำได้นะ วาดเองได้นะครับ อ่ะอ่ะให้เวลาวาด พอถ้าไม่ให้วาดเดี๋ยวจะไม่สบายใจ อ่ะต่อ ต่อมากฎของฮุนครับ ฮุนบอกว่า มันจะเริ่มมีปัญหาตรงนี้ครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างเธอเธอต้องเธอต้องเริ่มทำเป็นก่อนยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเป็น เอาธาตุอะไรดี เอามาธาตุหนึ่งง่ายๆธาตุอะไรดีครับสมมติเป็น ฮีเลียมก่อนฮีเลียมฮีเลียมมีสองอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ มันก็บรรจุใน หนึ่ง S ถูกไหม คือมันมีแค่ shell เดียวอ่ะมันมีแค่ชั้นเดียวก็หนึ่ง S มีบรรจุสองตัว นะเขาจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ครับตัวเลขตัวแรกคือบอกระดับพลังงาน อันนี้บอกออร์บิทัล ส่วนอันนี้บอกจำนวน อิเล็กตรอนที่มีในออร์บิทัลนั้นๆโอเคไหม ให้ได้เห็นเพื่อให้เห็นภาพยกตัวอย่างเป็นธาตุโซเดียมก็ได้ครับ เอาแบบที่เรียนไปอาทิตย์ที่แล้วก่อนโซเดียมจัดเรียงอิเล็กตรอนยังไงครับ โซเดียมจัดยังไงอยู่หมู่ หมู่อะไรคาบ หมู่หนึ่งคาบ คาบสามต้องมีกี่ตำแหน่ง สองแปดหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งแปลว่าอันนี้ เราแตกมาเป็นเป็นแบบเป็นออร์บิทัลนะอันนี้คือ หนึ่ง s สองคือชั้นที่หนึ่งออร์บิทัล s มีสองอิเล็กตรอนโอเคไหมความหมายต่อมาแปดตัวนี้แตกมาเป็นสองส่วน คือ สอง s สองกับ สอง p หกคือ ชั้นที่สอง ออร์บิทัล s มีสองอิเล็กตรอน ชั้นที่สองออร์บิทัล p มีหกอิเล็กตรอน ถ้าว่าเป็นแผนภาพก็ เอาเอาให้ก่อนก่อนอันนี้ก็มาจากชั้นที่สามออร์บิทัล s มีหนึ่งอิเล็กตรอนว่าเป็นแผนภาพคือนี้ครับ หนึ่ง s มีสองอิเล็กตรอน นะครับ สอง s มีอีกสองอิเล็กตรอน สอง p มีหกอิเล็กตรอน อย่างเงี้ย ต่อมาก็มา สาม s มีหนึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยครับทั้งหมด ไล่จากต่ำไปสูงนะเพราะพลังงานต่ำอยู่ล่างพลังงานสูงก็อยู่บนเนี่ยว่าเป็นแผนภาพพอเห็นภาพไหมครับ นี่คือของโซเดียมโอเคไหมแบบนี้เรียกว่าแบบสองแปดหนึ่งเนี่ยคือจัดเรียงอิเล็กตรอนตามพลังงานหลัก ส่วนแบบ S P D F เนี่ยเป็นการจัดเรียงแบบแสดง ออร์บิทัล วิธีการเขียนนะครับสังเกตพี่เขียนตัวเลขเต็มบรรทัด ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นออร์บิทัลครึ่งบรรทัดและจำนวนอิเล็กตรอนจะเป็นตัว superscript เป็นตัวยกอยู่ข้างบนนี่คือหลักการเขียนโอเคนะครับเขียนเป็นนะ เนี่ยครับ อ่ะลองดูตัวที่ยังไม่ยังไม่ขึ้นกฎของคุณเลยนะพี่ให้ลองฝึกเขียนก่อน เอ่อใครดีเอามาธาตุหนึ่งนะยกตัวอย่างมาธาตุหนึ่ง เอาธาตุเยอะๆหน่อยก็ได้ ยกตัวอย่างเป็น โบรมีนก็ได้อะโบรมีนเอาใหญ่ๆเลยโบรมีนนี่อยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ย วิธีการที่ง่ายพี่จะบอกเลยให้เธอ โบรมีนอยู่หมู่อะไรครับ คาบอะไร คาบอะไรโบรมีน โบรมีนอยู่คาบอะไร ดูตารางธาตุ คาบที่ คาบสี่มีสี่ตำแหน่งอยู่หมู่อะไรครับ หมู่เจ็ดเลขสุดท้ายเป็นเลขเจ็ดรองสุดท้ายเป็น รองสุดท้ายเป็น ฮะ เพราะว่าตั้งแต่คาบสี่เป็นต้นไปถ้าเลขสุดท้ายเกินสองรองสุดท้ายต้องเป็นสิบแปด นี่คือการจัดเรียงของ โบรมีนอันนี้คือแบบพลังงานหลักแบบที่เราทำเป็นแล้วแต่อาจจะยังไม่คล่อง เรามาดูแบบ เอส พี ดี เอฟ ทำไงครับ ก็ต้องมาแตกตัวแรกแตกเป็นอะไรครับหนึ่ง S พูดพร้อมกันเร็วสองตัวที่สองแตกเป็น ชั้นที่สองอ่ะ ชั้นที่สองประกอบด้วยออร์บิทัลอะไรบ้าง
สองเอสกำลังสองสองพีกำลัง
สอง พี เอ้ย สอง เอส สอง กับ สอง พี หก ถูกไหมอันนี้กับอันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่งอันนี้ต่อมาชั้นที่สามประกอบด้วยอะไรบ้าง มันต้องมี สาม เอส สอง สาม พี หก สาม ดี สิบ ถูกไหมรวมกันเป็นสิบแปดพอดี วิธีวิธีรวมก็คือรวมข้างบนไงครับ รวมเลขข้างบนงงไหมอย่างนี้ ถัดมาเจ็ดตัวหลังก็ มาจาก สี่ เอส สอง สี่ พี ห้า อย่างนี้ถูกไหมเออ ทีนี้ นี่คือการ เรียงจากพลังงานหลักแล้วก็มาแตกเป็นพลังงานย่อยเป็น เอส พี ดี เอฟ แต่เวลาเขียนแบบ Aufbau เราต้องไงครับ อะไรมาก่อนอะไรครับเวลา Aufbau เขียน อะไรมาก่อนอะไรครับ สี่ เอส จะมาก่อน สาม ดี ถูกไหม เราก็สลับเอานี่มาไว้ข้างหน้าตามแผนภาพ Aufbau แต่มันก็ไม่เสมอไปนะขึ้นอยู่กับโรงเรียนเธอสอนยังไงคือตำราบางทีเขาเรียงอย่างเงี้ย เพื่อให้มันเป็นเลขที่ชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ไป แต่บางตำราก็เรียงแบบ Aufbau คือมีการสลับก่อนหลังด้วยจริงๆมันได้สองแบบ อืมแล้วแต่โรงเรียนเธอจะสอน เอาเป็นว่าโรงเรียนเธอสอนยังไงทำตามอาจารย์เพราะเขาเป็นคนตรวจให้คะแนนเธอแต่จริงๆแล้วใน text text ตำราต่างประเทศเนี่ยนะครับ มันมีทั้งสองแบบคือจะเรียนแบบนี้หรือจะทำแบบ Aufbau ก็ได้ไม่มีผิดเพราะสุดท้ายความหมายเดียวกันถูกไหมครับอืมความหมายเดียวกันมันก็คือท่าท่าเดียวกัน พอเขียนไปแล้วนะ แต่เธอจะทำนี้ได้คล่องเธอต้องเธอต้องทำแบบข้อมือให้คล่องได้ก่อนงั้นเดี๋ยวพี่จะให้เธอฝึกเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบจับเวลา เนาะแต่เดี๋ยวก่อนมาดูหลักอันนี้ก่อนหลักของฮุนครับ มาดูที่ตัวอย่างอยู่ที่ไนโตรเจนครับ ไนโตรเจนมีเจ็ดอิเล็กตรอนครับคือสอง ห้า เวลาจัดเรียงนะอันนี้ก็ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สาม เวลาว่าเป็นแผนภาพนะครับ หนึ่ง เอส สอง ก็อย่างนี้ถูกไหม สอง เอส สอง ก็แบบนี้ ถูกไหมครับ มาถึง P สอง P มีสามตัวเนี่ยเธอจะใส่แบบไหน ระหว่างใส่แบบนี้ กับใส่แบบอย่างนี้ ใส่แบบไหนครับ คุณบอกว่าคุณดูกฎของคุณบอกว่าให้เรียงเดี่ยวให้เต็มก่อนพอเรียงเดี่ยวแล้วค่อยมาเรียงคู่ นะมันจะไม่จะไม่ให้ไปเบียดกันต้องเรียงเดี่ยวให้เต็มก่อนแล้วค่อยเรียงคู่ก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมทีนี้มันมีข้อสอบเล่นอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยคือถูก ถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวเปรียบเปรียบเทียบก่อน อย่างนี้คือผิดถูกไหม ใช่ไหมครับ แล้วถ้าอย่างเงี้ย อย่างนี้ถูกไหม ถูก ก็มันเรียงเดี่ยวอยู่อ่ะ มันจะกลับหัวหรือไม่กลับหัวก็อีกเรื่องนึงไอ้เธออาจจะงงว่าไอ้แล้วเขียนอย่างเงี้ยหมายความว่าไง มันคือคนต่อไปครับชื่อพาวลี่ พาวลี่นะครับอธิบายอธิบายให้ฟังก่อน คุณรู้เลยนะคือคุณบอกให้เรียงเดี่ยวก่อน ที่จะเรียงคู่เรียงเดี่ยวให้เต็มก่อน คนต่อไปพาวลี่ อันนี้อันนี้อันนี้อธิบายด้วย อันนี้ก็อธิบายตามเนี้ยครับ ให้เรียงเดี่ยวให้เต็มก่อนค่อยมาเรียงคู่นะครับอย่างเงี้ยผิดต้องแบบนี้ถูกไหมถ้าสี่ตัวแบบนี้ผิดเลยต้องเป็นอย่างนี้ คือเรียงเดี่ยวแล้วค่อยมาเรียงคู่โอเคไหมครับ ถัดมา ไม่มีอะไรเนาะอย่างนี้ก็ถ้าแค่นี้เองเรียงเดี่ยวให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาใส่คู่ ถัดมาพาวลี่ครับเธอสังเกตไหมในเอาไปพี่เขียนอย่างเงี้ยแต่ในตำราบางทีก็เป็นสี่เหลี่ยม อย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยครับ ประจุอะไรครับเอาจริงๆอิเล็กตรอนประจุอะไร ลบ ตัวที่หนึ่งลบตัวที่สองลบมะ ลบเหมือนกัน อิเล็กตรอนทุกตัวประจุลบหมด และประจุลบเหมือนกันมันอยู่ในออร์บิทัลเดียวกันเธอไม่เอะใจหรอตอนพี่สอนตั้งแต่แรกเนี่ย เอ๊ะ ประจุลบเหมือนกันอยู่ออร์บิทัลเดียวกันไม่ผลักกันแย่เหรอ ใช่ปะ มันควรจะต้องผลักกัน แต่อันนี้มันจะต้องอธิบายด้วยฟิสิกส์ไฟฟ้าแม่เหล็กเธอจะเรียนตอนม หก นะ วัตถุที่มีประจุนะครับเมื่อเกิดการหมุนจะเกิดขั้วแม่เหล็กขึ้นเธอรู้ปะ รู้เปล่าเอ่ย ไม่รู้จริงเหรอ อ่ะสมมติว่า เธอมีวัตถุชนิดหนึ่ง เป็นแท่งประจุบวกนะครับ แล้วเธอให้มันหมุน หมุนอย่างเงี้ย เธอต้องใช้กฎมือขวา นิ้วทั้งสี่ หมุนตามทิศทางที่มันหมุน อย่างเงี้ยหมุนอย่างนี้ถูกไหมครับ หมุนอย่างนี้ นิ้วโป้งคือขั้วเหนือ จะเกิดขั้วเหนือขึ้นขั้วใต้ขึ้นทันที แต่แท่งแท่งวัตถุนี้ต้องมีประจุนะ เกิดการหมุนของประจุทำให้เกิดสภาพขั้วขึ้น เหมือนกัน แม่อิเล็กตรอนตัวเนี้ย ก็จะหมุนทางหนึ่ง สมมติตัวตัวซ้ายหมุนอย่างนี้ อีกตัวหนึ่งหมุนหมุนอีกทางหนึ่งก็เลยกลับหัว ก็จะเกิดลักษณะเป็นเปรียบเสมือนนี้เกิดเกิดเป็นแท่งแม่เหล็กขึ้นมาครับ ฝั่งหนึ่งอันนี้เป็น N อันนี้เป็น S อีกแท่งหนึ่งอันนี้เป็น S อันนี้เป็น N แรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นทำหน้าที่ยึดอิเล็กตรอนสองตัวนี้ให้อยู่ในออร์บิทัลเดียวกันได้ มันจึงต้องหมุนคนละทาง ไม่มีทางที่อิเล็กตรอนในออร์บิทัลเดียวกันจะหมุนทางเดียวกัน เพราะว่า ถ้าหมุนทางเดียวกันสภาพขั้วแม่เหล็กจะเหมือนกันก็จะผลักกันถูกไหมครับ คือเราบอกไม่ได้นะว่า เลขหนึ่งตั้งกับเลขหนึ่งหงายเนี่ย หมุนทางไหน แต่สองตัวนี้ต้องหมุนคนละทาง เธอห้ามเขียนอย่างนี้เด็ดขาด เพราะ อิเล็กตรอนสองตัวนี้ถือว่าหมุนทางเดียวกันไม่ได้ มันจะผลักกันนั้นกฎของเพาลีก็คือ ในออร์บิทัลหนึ่งหนึ่งเนี่ย อิเล็กตรอนต้องมีทิศทางการหมุนที่ คนละทางเพื่อให้มันอยู่ด้วยกันได้ เพื่อเป็นให้เกิดแรงแม่เหล็กในการดูดให้มันอยู่ด้วยกันได้ โอเคไหมครับ อืม นี่ไงทิศทางการสปินของอิเล็กตรอนถ้าอิเล็กตรอนหมุนอย่างนี้ ก็จะเกิดสภาพขั้วขึ้นมาแต่ประจุลบเนี่ยใช้มือซ้ายประจุบวกใช้มือขวาจำไว้นะครับประจุบวกใช้มือขวาประจุลบใช้มือซ้ายอันนี้ก็หมุนอย่างนี้ปั๊บเพราะว่าขั้วนี้คือขั้วเหนือข้างบนเป็นขั้วใต้ถ้ามันหมุนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนในฟิสิกส์ไฟฟ้าตอนม หกนะหลายคนอาจบางคนมต้นอาจจะเรียนแล้วด้วยซ้ำเออนะ โอเคนะครับมีสามคนมีอะไรบ้าง อาฟบาวบอกว่า เรียงพลังงานจากต่ำไปสูงแล้วมีเฉียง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 ใช่ไหม ตอนคนต่อมาฮุนบอกว่าเรียงเดี่ยวก่อนค่อยเรียงคู่ เพาลี่บอกว่าในออร์บิทัลเดียวกันต้องหมุนคนละทางนะครับ นะทีนี้พี่บอกว่าถ้าไนโตรเจนกลับมาที่เดิม จัดเรียงเงี้ย หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี ห้า เฮ้ย สอง พี สาม นะครับไอ้ตรง สอง พี สาม เนี่ย พี่บอกอย่างเงี้ย ผิดไหม ผิดกับหลักสามคนนี้ไหม ของอัฟบาวโอเคถูกก็หนึ่ง s สอง s แล้วมา สอง p คุณบอกว่าเรียงเดี่ยวก่อนอ่ะก็เรียงเดี่ยว พอนี่บอกว่าออร์บิทัลเดียวกันต้อง ต้องกลับหัวต้องคนละข้าง ไม่ผิดหลักใครเลยอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดนะครับอ่า หรือพี่บอกอย่างนี้ เอาเป็นตัวอื่นบ้าง ก่อนไนโตรเจนใครคาร์บอน คาร์บอนหกก็คือ หนึ่ง s สอง สอง s สอง สอง p สองเงี้ย พี่บอกไอ้ สอง p สองเนี่ยเรียงอย่างนี้ ผิดไหม ผิดไหมครับอย่างนี้ผิดไหม มันขัดกับหลักสามคนนั้นปะล่ะเธอต้องมอง เรียงตามลำดับเรียงเดี่ยวก่อน ออร์บิทัลเดียวกันก็ ก็ไม่มีตัวไหนที่ ที่หัวเดียวหันหัวเท่าหันหัวเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน คือ p ออร์บิทัลทั้งสามอันนี้เท่าเทียมกันใส่อะไรก่อนก็ได้อย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ส่วนใหญ่เขานิยมจะพิมพ์ในตำราอย่างเงี้ย พอเขาสอบออกมาหลอกเด็กว่าอย่างเงี้ยผิดไหมเด็กก็มองว่าผิดเพราะว่าตำราไม่เคยพิมพ์อย่างนี้ก็อย่างนี้มันไม่สวยอ่ะก็เรียงจากซ้ายไปขวาสิจะได้สวยแต่จริงๆอย่างนี้ไม่ผิดนะครับโอเคนะถ้าเขาสอบหลอกมาต้องรู้นะครับ นะครบทั้งสามคนแล้วต่อไปเป็นเรื่องของการฝึก อ้าวนี่ไปบทต่อไปละ